สวัสดีครับเอ่อพี่ๆเพื่อนๆน้องๆใน TikTok นะครับแล้วก็ใน YouTube ช่องอิงฟ้ากะจันทร์เจ้านะครับวันนี้เราจะมาดูเลขประจำเลขในเบอร์มือถือกันต่อนะครับ วันนี้เป็นเลขสามนะฮะเลขสาม เลขสามนี่คือ ความหมายของเลขคือเป็นเลขของดาว อังคารนะครับเลขประจำดาวอังคาร เลขนักรบกล้าหาญเลขนักสู้นะครับขยันเป็นเลขที่ความหมายของเลขคือเป็นเลขขยันว่องไวตัดสินใจเร็วนะครับดาวอังคารเป็นดาวที่อยู่ใกล้โลกเรามากที่สุดนะครับในในหมู่ดาวในจักรวาลเนาะ เรียกว่าเออ <coughs> มีความมุมานะมีความ แข็งแรงอดทนเหมาะสำหรับนักกีฬานะครับ แต่เป็นคนอารมณ์ร้อนรุนแรงนะครับ บางครั้งก็ใช้กำลังตัดสินปัญหานะครับเลขสาม ให้ระวังนะครับมีความกล้า นะครับ แต่ไม่แต่บางแต่ไม่เป็นคนไม่เกะกะละลานใครนะครับแต่ว่าเวลามีเรื่องเนี่ยไม่เคยถอยเหมือนกันนะครับ <coughs> เลือดนักสู้มันเยอะนะฮะ แล้วทีนี้เรามาดู เลขสามเมื่อจับคู่กับเลขศูนย์จะเป็นยังไงนะครับเคยเคยคุยกันแล้วนะครับว่า เลขศูนย์เวลาอยู่กับเลขอะไรมันจะส่งผลกับเลขตัวนั้นเป็นยังไงนะครับ เลขศูนย์สามนะครับ จะทำเวลาอยู่ด้วยกันเนี่ยมันจะมาทำลายตรงที่ว่ามันจะเป็นคนเจ้าอารมณ์ ใจร้อนวู่วามนะครับแปรปรวนง่ายโกรธโกรธง่ายหายเร็วเอาแน่เอานอนไม่ได้ขึ้นขึ้นลงลงบ้าพลัง ต้องระวังการมีปากมีเสียงกับคนรอบข้างนะครับญาติพี่น้องเพื่อนฝูงให้ระวังนะครับปากเสียง พูดจาไม่เข้าหูนะครับ ให้ระวัง แต่คนนี้นะครับถ้าเกิดอยากไปสืบเรื่องอะไรของใครนะ คนนี้จะสืบเรื่องได้เก่งเหมาะกับพวกเบอร์นักสืบนะครับนักสืบอะไรเงี้ยเหมาะนะเหมาะนะ นักสืบจับโกหกคนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ <coughs> เป็นพรสวรรค์เอาตัวรอดเก่งนะครับ การทำงานนะครับเป็นคนที่มีความขยัน หมั่นเพียรสู้ไม่ถอยนะครับทำงานนะครับทำไปเลยทำปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เหมาะเหมาะมากนะครับเหมาะพวกเป็นพวกเออเป็นทำงานช่างนะครับนักซ่อมบำรุงนะครับ อ่าเป็นผู้ตรวจสอบองค์กรอะไรเงี้ยพวกสายตรวจพวกอะไรเงี้ยนะนักตำรวจอะไรเงี้ยเหมาะนะแต่ว่า จริงๆมันก็ไม่แนะนำให้ใช้นะครับเพราะว่ามันมีปัญหานะครับให้ระวังเรื่องสุขภาพปัญหาเรื่องกล้ามเนื้อนะครับปวดกล้ามเนื้อต้องระวัง วู่วามเรื่องอุบัติเหตุทะเลาะชกต่อยอะไรอย่างเงี้ยนะความรุนแรงนะครับสถานการณ์อารมณ์มันควบคุมอารมณ์ไม่ค่อยได้จะศูนย์สามนะฉะนั้นโดยรวมแล้วก็คือว่าไม่เหมาะด้วยประการทั้งปวงที่จะเอาไว้กับตัวนะครับศูนย์สามถ้ามี มีมีไว้ไม่ดีนะฮะเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนนะครับอันนี้คือเอาคร่าวๆนะเราไม่ลงลึกเพราะว่าเรามีเวลาอธิบายน้อยเนาะเรามีเวลาน้อยเราก็คุยกันเอาแค่นี้ ก็โดยรวมก็คือไม่ให้มีนะครับ แก้ได้แก้เปลี่ยนได้เปลี่ยนนะฮะไม่อย่างนั้นมันอาจจะมีปัญหาคนรอบข้างได้แล้วก็อย่าลืมติดตามช่องนี้นะฮะเราจะมีเสื้อเสื้อยืดวินเทจนะครับเสื้อมือหนึ่งมือสองเสื้อวงเสื้อลายมันนะครับอย่าลืมติดตามด้วยครับสวัสดีครับ